ซาโมซ่าสามเหลี่ยมที่น้องโซเฟียเรียกคือ ไอตัวสามเหลี่ยมอะแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับจอย ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้จอยจะพามาทำเป็นอาหารที่ของกินเล่นของทานเล่นที่น้องโซเฟียชอบมากๆ น้องจะให้แม่ทอด ให้ไปโรงเรียนแล้วก็กินตอนเช้าเกือบทุกวันเลยตั้งแต่จอยลองทำคราวที่แล้วนะคะ จอยลองทำคราวที่แล้วก็ ส่วนตัวจอยจอยรสชาติอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าถูกใจจอยเท่าไหร่เพราะว่ามันจะออกเค็มนิดนึงเนาะแต่น้องโซเฟียบอกหูยแม่อร่อยมาก จากที่นางแบบว่าไม่เคยกินปอเปี๊ยะที่แม่ทอดแล้วขายเลยสักครั้งเลยตั้งแต่แม่ทอดปอเปี๊ยะขายมาห้าหกปีเนี่ยไม่เคยกินเพราะนางไม่ชอบกินนางบอกไม่ชอบนู่นนี่นั่นแต่พอจะมาลองทำซาโมซ่าเนี่ย นางบอกอุ้ยแม่อร่อยมากคุยพูดเยอะมากเลยเปิดคลิปเนี่ยวันนี้ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะจะมีเนื้อค่ะ เนื้อเนื้อบดนะคะแพ็คหนึ่งสี่ร้อยกรัมนะคะ นี่ เทลงไปในภาชนะของเราเลยนะคะ แล้วก็ จอยก็จะใส่ น้ำตาลค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะผงกะหรี่ นี่นะคะผงกะหรี่แบบนี้นะคะ ผงกะหรี่จอยใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าใครชอบรส ผงกะหรี่ก็ใส่เยอะๆไปหน่อยเนาะ ผงกระเทียมอะค่ะ พริกไทยป่น พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะก็หนึ่งช้อนชานะคะประมาณนั้นน้ำมันหอย น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใส่เกลือด้วยก็ได้นะคะ คราวที่แล้วจอยทำมันเค็มหน่อยจอยก็เลยแบบว่าใส่เกลือนิดนึง แค่โรยๆแค่โรยๆแบบนี้ใครมีผงรสดีก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆจากนั้น เราก็มาใส่ ผักที่เราเตรียมไว้เลยนะคะมีอันนี้นะคะ นี่ มีแครอทหั่นเต๋าเล็กๆไว้นะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าเล็กๆแล้วก็ ต้นขึ้นช่ายนะคะ หั่นเต๋าเหมือนกัน ใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ส่วนผสมลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งต้มจอยอันนี้จอยต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วหั่นเต๋าแล้วก็ต้มสุกให้มันเปื่อยๆเนาะ แล้วก็พอต้มเสร็จแล้วก็ไป แช่ไว้น้ำเย็นให้มันแบบเย็นอะ เพราะว่าเราทำพวกเนี้ยเราไม่ได้แบบว่าไปผัดไปอะไรมันเป็นของเย็นหมด ทุกอย่างก็ต้องเย็นเนาะจอยก็เลยเอาแบบว่าเนี่ย อย่างนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ปรุงรสก็แล้วแต่ชอบนะคะ มันก็ไม่ได้ตายตัวเนาะ อันนี้มือจอยล้างมาแล้วนะคะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอดีวันนี้ถุงมือหมดพอดีไง ก็เลยล้างล้างมือสองรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็ นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมนูซาโมซ่าเนี่ย เดี๋ยวจอยเปิดร้านเดือนหน้า เดือนมีนาเนี่ย จอยจะทำเป็นเมนูของที่ร้านด้วยนะคะ เอาไว้ขายให้ลูกค้าเนาะ มันจะได้แบบมีอะไรหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเนาะ จากที่จอยเคยมีแต่ ปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวทอดอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณลุงลองชิมแล้วคุณลุงพี่ชายพี่แฟรงค์ แกบอกว่า อันเนี้ยฉันรับรองเลยว่าต้องขายดีกว่าเกี๊ยวทอดของเธอแน่นอนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเออขนาดทำครั้งแรก แต่ก็ดีใจนะว่าเออเขาชอบอะไรเงี้ย หัดทำครั้งแรกอะคราวที่แล้วก็เลยเรียกแกมาชิมไง ครั้งทำครั้งแรกน้องโซเฟียก็ <laughs> กินหมดตั้ง โอเคค่ะ เราก็นวดนวดให้ให้ให้มันได้แล้วก็ให้มันเหนียวที่สุดเลยนะคะ เวลาเราไปพันอะ เวลาเราไปพันซาโมซ่ามันจะได้แบบว่าไม่แตกไม่อะไรเนาะแล้วก็ เพื่อนๆถ้าใครแบบว่าไม่แน่ใจรสชาติเพื่อนๆก็เอานิดนึงอะ พอนวดเสร็จเครื่องปรุงอะไรเข้าเสร็จแล้วอะเพื่อนๆก็เอาไปใส่ตู้ไมโครเวฟ ให้มันแบบร้อนแล้วก็เอามาชิมก็ได้นะคะถ้าเกิดใคร ไม่กินของดิบเนาะ ก็มาชิมรสชาติดูเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่าเออต้นกำเนิดของซาโมซ่าเนี่ยมันมาจากไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกจอยด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จอยก็จะนวดไปสักพักหนึ่งนะคะ นวดไปสักพักหนึ่งให้มันเหนียวให้เครื่องปรุงมันเข้า สุดที่สุดแล้วก็จอยก็จะเอา เทปมาปิดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมง ถ้าใครมีเวลาก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ นะคะเดี๋ยวมาดูกันมาดูวิธีการห่อซาโมซ่าแบบง่ายๆ กับจอยนะคะ นี่ก่อนอื่นเราก็ตัดอย่างนี้ก่อนนะคะแผ่นปอเปี๊ยะมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนาะเรามาตัดให้เป็นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็ไปพักไว้ที่ใน ผ้าชุบน้ำให้มันหมาดๆแล้วก็เอาแป้งเข้าไปไว้เนาะมันจะได้ไม่แห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ แผ่น อย่างนี้เนาะ เราก็พับมาอย่างนี้นะคะพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมพับให้มันเป็นแบบแฉกๆอย่างนี้เนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ ใส่เนื้อ ใส่เนื้อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ มุมเนี้ยค่ะ เอามุมนี้ให้มันมาแบบว่า อยู่ตรงขอบนี้พอดีนะคะเนี่ยเห็นปะเนี่ย เนี่ย แล้วก็กดมุมนะคะกดมุมนะ แล้วก็หันมาแบบนี้ เห็นไหมคะ หันมาแบบนี้เนาะ เราก็ทาอันนี้ไว้เลยค่ะทา แป้งที่เรา ผสมน้ำไว้เนาะทาไว้ก่อนเลยเนาะ มันจะได้ติดดีๆ แล้วก็พันมาแบบนี้พยายาม จับมุมให้แน่นนะคะมันจะได้ไม่แตกเนาะเวลาทอดอ่ะเนี่ย แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะมันจะก็เหลือมุมไว้นิดนึงถ้าเป็นแผ่นไซส์สาม แพ็คละสามสิบอ่ะมันจะพอดีเนาะอันนี้มันเป็นแผ่นเล็กไปมันก็เลยเนี่ยมันจะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะจอยเพิ่งหัดทำเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆบางคนอยากทำ เนาะ เดี๋ยวมาทำอีกอีกอันนึงนะคะอีกอันนึงเนาะเนี่ยให้ดู แบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้ก่อนนะคะเนี่ยแล้วก็พับอย่างแบบแบบนี้เนาะ ใส่เนื้อเข้าไปค่ะ เนื้อหนึ่งช้อน เนื้อหนึ่งช้อน แล้วก็เอามุมเนี้ยค่ะ มุมเนี้ย มุมตรงเนี้ย มาใส่ตรง ใส่ตรงให้มันตรงกับขอบแบบนี้นะคะ ตรงขอบแบบนี้ แล้ว แล้วก็พันอีกตรงนี้ก็ให้มันอยู่ตรง แล้วก็จับมุมให้มันอยู่ตรงขอบนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จับมุมพับลงไป ให้มันอยู่ตรงขอบนี้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ตรงขอบเหมือนเหมือนกันเนาะ มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นปะ เนี่ยขอบก็จะอยู่ตรงเนี้ยได้มุมขอบพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ลองไปหัดทำกันดูนะคะ เพื่อนๆก็เพิ่งหัดทำ แต่จอยก็ <laughs> สามารถเอามาแบบแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆเลยเนาะ นั่นแหละค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราอย่าไป อย่าไปหยุดเรียนรู้ ทำอะไรไม่เป็นก็ต้องทำเป็น นี่ค่ะ เอามุมนี้มาใส่กัน หักมุมนี้จับมุมไว้ดีๆ มันจะได้ไม่ ไม่ทะลุ ตรงนี้มาแบบนี้ แล้วก็ทาแป้งลงไป มันจะได้ติด แล้วก็มามุมนี้ขยับมุมนี้ก็จับมุมตรงนี้ด้วย มาฝั่งเนี้ย ขยับตรงนี้ แล้วมันจะเหลืออีกนิดนึงเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อๆไปเนาะ ซาโมซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซาโมซ่าของน้องโซเฟียค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ห่อก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หัดทำเนาะ ลองไปหัดทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย ฮาเด